เอาตัง
หืม นี่สิบบาท
เอาเปิดเอา
ที่เรียนมาตาเดียวไม่ได้คือกลับมาสั่เอาไปมายังยังอินเล่นอีก
ไป เอาท่าไหนก็เลือกเอาระวังหลังน้ำ ระวังหลังรถเยอะ
ปลาได้ปลาได้ สามดอกที่สองดอกที่เลย
มาแบบนี้ เอาผ้าเอาท่าไหนก็ปาได้แต่ว่าเลือกในตุ๊กตาท่านี้ บ่เพิ่นปาเป็นตัวอย่าง
ไม่ได้เบิ่งลูกไทยอีกแล้วไม่ได้เบิ่งลูกไทยอีกแล้ว
อ่า
สบายดีสวัสดีจ้าวันนี้น้องหงกะ มาเลาะตลาดตลาดอิหยังอะ
ตลาดแรงบ้านนามูล
ตล ตลาดแดงวัดนามูลไอหิมเลิกงานมาไอหิมก็เลยว่าอยากถามน้องหงว่าอยากไปตลาดบ่น้องหงก็เลยว่าอยากมาเนาะ ไอหิมหาก็เลิกงาน
ตลาดมีงานได้มื้อนี้
เลิกงานมางานบางไง
ตลาดมีงานพร้อมมื้อนี้
ทีแรกน้องหงว่าบ่เห็นน้องหงนานต่อไอหิมว่ามีของเล่นเด้นู่นน่ะรอเมีย
อืม หลอกเมียมาเล่นของเล่น นี่ครับ มีตลาดแรงพร้อมมีงานให้เที่ยวพร้อม
น้องหงอยู่บ้านก็ได้รับภารกิจไปเลาะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง
จ้า
มื้อแรกไป เลาะเบิ่งเพิ่นแห่แม่นบ่
แมน
มื้อวันนี้มื้อนี้น้องหงไปเบิ่งหมอลำเนาะ ไปเบิ่งหมอลำแต่ว่าอากาศมันร้อน
ระวังรถก่อน
ไป
ไปข้ามทางไปเบิ่งเอาแนวกินก่อน นะครับตลาดบ้านน้ำมูลครับมีงานเนาะเพิ่นก็เลยมีจัดไฟแสงสีมีป่าโป่งป่าเป้าอยู่นี่
ที่มาเบิ่งอันแนวผัดแต่ว่าหมูมีแล้วมาหาเบิ่งอันแนวไปผัดเป็นไง ไม่สวย ไม่สวยเอาหยังไปกินนะ
นั่นน่ะย่างเข้ามาตลาดข้างใน
ด่าซะเนี่ยเบิ่งดี
เบิ่งยางบังไฟ ไปจวดบ่
ๆ <laughs> ย่าน อยากจูดอยู่แต่อยาก
เดี๋ยวซื้อไปให้เลยน้ำจากบางสองบาง
อยากกินน้ำปั่นแหมมื้อมื้อสวยอยากคักไปหาไปในห้างใดก็บ่เปิด
ซื้อกันบ่กินน้ำกันบ่กัน
เดี๋ยว กินบ่
ไม่กินมาตลาดก่อนก็จะเก็บก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตลาดก่อน
<laughs> ย่านตลาดเก็บก่อนครับ
อ้ายนั่นละมาขายน้ำปั่นบ่อึด
ไปครับรอตลาดน้ำกันครับ สวัสดียามมาแลงอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม
ค่ะ น้องหงอันไปเบิ่งหมอลำหิวข้าว ว่าจิไปซื้ออันก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินก็บ่กล้าย่างไปก็เลยบ่ได้กิน
อืมมีหยังยังบ่เนาะเธอ
จังว่า
เราเบิ่ง ตลาดเก็บเบิดแล้วครับพากันมาเดิกหลาย
เพราะว่าอ้ายหาก็เลิกงานไง
จ้ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงหน้าตาดี มักจะเจ้าชู้
มีหลายขายผักมีอยู่ข้างใน
ผู้หญิงหน้าตาดีมักสิหลายใจ ผู้หญิงหน้าตาดีมักสิของง่าย
งานใหญ่ครับ
อันนี้จะ อ่ะไม่แพ
ให้บักแตง แตงเรือพอดี
ทุกจักบาทค่ะ
แตงครับ
ไอ้คงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่
เอา
มีลำวงบ่อยู่เนี่ย
ฟัง
แนมสอดไปสีม่วงๆครับ
ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
เอาอะไร
เอายังบ่
เธอกอดตัวเองในยามเหงาเจ้ากอดเขาเขากอดเจ้า
เลยบักแตงอย่างเดียวมาบักแตงนี่ซื้อบ่
กอดกอด
อ้าวหมูยังมีหมดแล้ว
บ่
เบิ่งเขายาง
ทุเรียนร้อยห้า
โอ้เป็นลำวงพร้อม
ผ่านไป
ฮะ
ลำวงไหม เห็นบ่ แต่ว่าบ่ได้มีคนขึ้นอยู่
นี่มาแล้ว
ฮะจะเป็นลำวงแต่
<laughs> มาแล้ว
<laughs> หืม
ไอ้มื้อนี้แม่ทุเรียนมาแล้วแม่ร้านนั้นโพดมื้ออันมองใบสองของว่าเสียดายเด้
เจ้าของบ่ได้อยู่ร้าน
อ่ะ มาบ่หลายพร้อม
ไปย่างเบิ่งของเล่น
เอาอีหยังเอาอีหยังไปกินมื้อสวยบ่
บ่จ้ะ เอาป๊อปคอร์นไปกินบ่
ป๊อปคอร์น
เจ้าจะทางรถ เอาป๊อปคอร์นเลย
เอา เอาเป็นกระปุกเหรอ
จ้าไปกัน พอ เราตลาดแรงเขาเจ้าเก็บของหมดแล้วแต่ก็บ่ได้มาเอาหยังหลายเพราะว่าแต่บักแตง
หรือว่าจะเอาหรือจะเอาหมูอีก
บ่ ไปไปเบิ่งของเล่น
เอ้าคุณจะพาไปของเล่น
มันผู้ใดอยากเล่นบ่ครับแม่น้องฮงอยากเล่นให้ผมอยากเล่น <laughs> เอาเมียมา
เออ
หาเบิ่งของกินเล่นละบ่เล่นดอก
เอาเมียมาหาของเล่น
จ้ะ
ไปเบิ่งหุ่น
โอ้ของเล่นหลายปาน งานอยู่ตรงสีเอาเลย ของกินก็หลาย
ทางของกินทางของเล่น
จ้ะ
ถูกใจแม่ปุ้งแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยมักกินแบบมันหวานแบบนี้นะ
อืม
มันลื่น
เรื่องเบิ่งร้านน้ำปั่นนั่นแหล้ว
ชอบบางร้านปั้นผลไม้
จ้ะ
ในของเล่นหมดเลย
ของเล่นมีกระต่ายพร้อมข้างใน กระต่ายก็มีเด้
ไป
โอ้เขาเจ้าให้นมอยู่ข้างใน เห็นบ่
ไปเบิ่ง อยากเล่นฝาโป่ง
ตายที่ล่ะเจ้าของปลาแม่นเด้อล่ะ
แม่นเนอะสัน
เนี่ย
ผู้สวยพาน้องยินไประบายสีเล่นนั่นนั่งเบิ่งหมอลำเมื่อยน้องยินบ่ไปนำ
คุณหน้ามาเบิ่งกระต่ายครับ ฮะ
โอ้หมูอ้วน
เห็นไหม หมูพร้อม
ห้องหมู
ให้นมมันบ่
ฮะ
เอานมให้บ่
หมู
หมูน้อย
ก็สวยว่าไง
ยังขนมยัง
มีน้ำปั่นอยู่นี่แม่นบ่บ่แม่น เอาปั้นทางหน้ากันเลยปะปั้นรองเท้าปั้นหยัง
ผัดไทยจาก
ไม่มีบ่ปั้นรองเท้า
บ่มีชาไข่มุก คนแม่ย่างหาร้านน้ำปั่นแล้วครับบัดนี้ มีบ่น้อ
เอาเอา
มีผลไม้บ่
มีมาอย่างไร แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอย่างได้จำเกี่ยว
แอปเปิลเด้ แอปเปิลส้ม
อย่าอันหนึ่ง
ไดโนเสาร์พ่นไฟ
อย่าอันหนึ่ง
กินบ่ได้แล้ว
อย่าอายก็ไว้กิน
หมึกย่างไม้ละสิบยี่สิบห้าสามสิบ
ที่ใส่เวลาน้ำปั่น
น้ำปั่นให้น้องหงบ่น้อยเนาะ ครับ กับข้าวก็ได้ คุณแม่เห็นร้านน้ำปั่นแล้ว
ปั้นยังไง
ข้าวข้าว
เอาอะไรดีคะ
ปั้นปั้นมะพร้าวจ้ะ
ปันมาจ้ะ
จ้ะ
หวานมัน
เอาเอาหวานหน่อย
หวานหน่อย
หวานน้อย
แกแกอยากกินหวานหวานเลย
รถหลายเด้
<laughs> คิดยากเลยคุณแม่ อยากกินหวานหวานแต่บ่กล้ากิน
อ๋อ
งานมีจักมื้อครับมื้อนี้
อ่างานสี่มื้อค่ะพี่ ว่าต้องเอาหวานดอกแห้งดอกพี่เพราะว่ามีคนหน่อยอยู่บ่
อืม ครับ
เอาแบบพอดีพอดี
ที่สิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้า
แก้วจักบาทจ้ะ
ค่ะ
แก้วจักบาท
สี่สิบบาทจ้า
ครับ ครับบ้านน้ำมูลโดนสาด เตรียมงานพาบุญบั้งไฟครับ ตอนนี้จะทุ่มแล้ว ทุ่มครึ่ง
ฮัลโหล ว่า
เอาสองพันบ่
กินหวานหลายแล้วจะได้ไปหาหมอไวๆหมอจะจ่อแขนนั่น ยาน
แป๊บนึงค่ะ
อยู่หน้าเสื้อผ้าได้เด้อ คุณน่ะ
นี่มีครบมีครบทุกอย่างเลย
สร้างกับสร้างอะไรแบบ
อ่า เสร็จแล้ว นี่มั้
พอปะ ก็พออยู่เดี๋ยวเอาเงินทอนให้
พ่อกับแม่สวยหล่อทั้งคู่เลยจ้า
ขอบคุณครับ
พออยู่ จ้ะ
นะคะ
ค่ะ ย่างไปเบิ่งบอลเลยจะอะไร
ไปย่างเมืองจะเข้า ไปพาคุณแม่เขา
<laughs> ย่างไปเบิ่งแม่คุณแม่
พา คุณแม่รอครับบัดนี้
เลาะแล้วไปกินเนื้อย่าง <laughs> จะกินมันก็
แล้วกินได้อย่างบ่มาแรง
โห
ตั๊กแตนทอดไปให้มอนกินบ่
อันนั้น อืม
เอาหน้าไปกับแก้มมาแรง
มาใช่ไหม กับแก้มหยังไม่ได้กินหยังแม่
เอาบอกบ่มีแนวบ่มีแนวให้กินถึงมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
มีเสื้อไหม
ว่ามีแนวให้กิน
อู้กระโปรงนี่นะฮะแขก
หืม รอก่อน ก่อนนะนุ่งบ่ได้
ไปอย่างนี้
รอก่อนวันที่ยี่สิบนี่ก็รู้ผลแล้ว
มีสิ้นเนี่ย
โอ้สุดไหมงามเนาะ
ส่วนนี้ของต้นข้าวกับมึงแหละ
เออคงต้องลองเปลี่ยนมาใช้แบบนี้บ้างแล้ว เปลี่ยนมาใช้บ้าง คือคู่เลย คู่หง คุณแม่เป็นเลือกชุด หลังคอดเดี๋ยวผ้าซื้อไปจากชุด
ใส่โอเค
เอ้ยหลังคอดเดี๋ยวผ้าซื้อไปจากชุด
ไอ้ขนาดว่าหวานน้อยว่าสันหวานจี๊ดเลย หายสิมึง
พอดีละตอนจากความของว่าหวาน บ่หวานออกมันๆ
เซ็กซี่เนาะ
ครับคุณแม่สอนสุดเด็กหน่อย
แปดสิบบาทได้นี่
คือจังสุดของสีเขียวนั้นเลย
เอาไปนุ่งคู่ลูก
<laughs> เอาไปนุ่งคู่กันว่าจันครับ รอก่อนรอก่อน
อดใจ
หมดแล้วเนาะตลาด
จ้ะ
สวนจำนี้ครับ
มีคำนี้แหละ
หมออื่นมื้อนี้เขาเจ้ามีแห่เนาะอยู่บ้านน้ำมูลอยู่บ้านดุษาด มื้ออื่นเขาเจ้าก็ค่อยสิเริ่มจุดบั้งไฟ
รถมาอ่ะ
ถ้าเฮาก็ย่างกลับกันอ๋ออย่างางฟังคน
จ้ะเดี๋ยวเราจะย่างไป จะย่างออมแบบปลาโป่งเลย
อ๋อ
พูดตัวนะพูดอะไรอยากได้เขียวๆขายาว
เอื้อนตัวยังก็ไอ้เอ็นได้ TikTok ไหมเขาเอื้อนนั่น ซื้อแต่อยากหัวแต่อยากหัวดอก
ๆจัง จังว่าพูดอะไรอยากได้ล่ะล่ะเป็นตะยานปานนั้น
มีคนมักอยู่เด้
ด้วย
ถามว่าในรถไลน์อยู่
นี่ตัวอีหยังอ่ะ
ตะกะตายบอกอันกินแครอท
งานจ้ะ
ใส่
คุณแม่เห็นตุ๊กตาครับอยากได้
มุนมองเงียแล้ว
ตุ๊กตาตัวเดียวก็เต็มห้องแล้ว
ไอ้คือตัวใหญ่ข้างเนาะ ก็ว่าจะได้
อ๋อ
อยากได้ตัวธรรมดา
ยิงบ่
หืม ยิงบ่เป็น
ไม่ใช่ป่าโปง
สามดอกยี่สิบ
จ้ะ
เอาลองมาสามดอกบอก เพื่อเพื่ออะไรน้อย
หืมไม่ด้วย เดี๋ยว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  จ่ายตังก่อน
ฮะ เอายี่สิบเนาะบ่ได้ก็คือกลับ
คุณแม่สิปาโป่งได้บัดนี้
จะมีสามกับมีสองนะครับนั่นแหละครับใกล้ที่สุดเลยผู้หญิงใกล้ที่สุด นั่นแหละครับ
นะครับ เบิ่งเบิ่งตัวอย่างคนปลา
สาม สามดอก
ฝั่งนี้สามฝั่งนี้สองครับ
เอาจากดอก
เลือกเลย
อ้าวดอกสุดท้ายอีกแล้ว
เอาสามดอกก็ได้ เอา
ถึงไหม ถึงไม่ได้ถึงไหม
เอายี่สิบบาทบ่ได้ก็คือกลับแล้ว
สามจุดห้าสิบไปรุ่นเอาปะ
อะ
สามจุดห้าสิบไปเลย
อ๋อเอาอันนี้แหละ
เดี๋ยวจะเสียใจนะเราจะเสียใจนะ
ก็เสียดอก
อ๋อเลือกเอา
เรียนฟรีๆเลยค่ะ
ร้อยแปดสิบครับ
เอาตั้งทอนก่อน
เอาเอาตังค์มา
จะเอาอีกไหมมาเอาอีก
มีน้องสองคน
อ่าเอาแพงไหนแพงทางผิดเด้
เอาห่างเริ่มเลื่อมแล้วเนาะไม่ได้ แปะทางนี้
<laughs> ไป นี่ครับเป็นแม่เตรียมตัวเรียน
มันโบเหลี่ยมเนี่ยมันปุ้ม
เอาเลือกเบิ้ง
มีแต่อันปุ้มๆแล้ว
บ่ได้ตั้งใจว่าจะพามาซื้อของโดยตรงได้พามาเล่นคักๆได้นี่ <laughs> ตั้งใจพามาเล่นด้วยนี่ เอาเลือกเอาบัดนี้ ได้ยัง
เอาเมื่อกี้กูจ่ายเงินมายืนนี่
อย่าเพิ่งลูกสุดท้ายนะอย่าเพิ่งลูกสุดท้าย
เอาบ้างไหน อ่า
เอาเลือกเอาบัดเดี๋ยว
หนึ่ง
อ้าว เอา
บ่แตก บ่แตก
<laughs> บ่แตกเลย
มันบ่แตก
ไป
หาช่วยกันเราอีก
เอาอีกบ่
ฮะมันมันมันตีกลับไหมเอาหน่วยมาตีกลับมันบ่ได้ไหม
แก้มือครับแก้มือไม่ได้
แก้มือบ่
อย่าไปยอมแพ้
หืม
คุณแม่ยังมีหวังครับ <laughs> ยังอยากลุ้นต่อ เป็นกระเลน
มัน
เปิด
มันบ่แหลมเลย
ขนาดเลือกบักคักได้ว่าหันก็ได้
เอาจนถืออันลูกโป่งมันยังตึงกลับเลยไหม
บ่ต้องปลาบ่ต้องปลาตรงปลาเชียงเชียงเอา ปลาเชียงเชียงเอา ที่แรกว่าสิเล่นตาเดียวนะครับ
เอาจังไหนแบบนี้เอาทางนี้บ่
อันนั้นสองดอก สองดอกยี่สิบ
ขอสามดอกปลาข้อนี้ก็ได้ค่ะ
บอกว่าสามจุดห้าจีบเพื่ออะไรอ่ะ
เออ มันตัดสินใจบ่ได้ <laughs> พามาเล่นก็เล่นเลยแล้ว
โอนจ่ายด้วยจ้ะ
เอาตังค์
หืม นี่กี่บาท
เอาเปิดเอา
ยี่เรียกว่าตาเดียวไม่ได้คือกลับมาสั่เอาไปมา ยังยังอินเล่นอีก
นี่คือเงินเลยเหรอตามกันเนี่ย
ไป เอาท่าไหนก็เลือก ระวังหลังน้ำ ระวังหลังรถเยอะ
ปลาได้ปลาได้ สามดอกพี่สองดอกพี่เลย
มาบัดนี้ เอาผ้าเอาท่าไหนกับป่าได้แต่ว่าเลือกได้ตุ๊กตาท่างนี้ บ่เพิ่นป่าตัวอย่าง
ไม่ได้เบิ้งลูกสุดท้ายอีกแล้วไม่ได้เบิ้งลูกสุดท้ายอีกแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เอาตัวเลย
เลือกเลย
นี่เหรอ
เห็นไหมเอาอีแขนหน่อยวะ
ฮะ
อีแขนนี่ป่า
ได้ให้ลูกอีหลี
อืม ตัวเออเป็ดตัวนั้น
ว่าบ่น่ารักเอาตัวนั้น
น่ะมีกบเอ้ยไดโนเสาร์
นี่ไหม เอาให้ลูกสาว
อืมมันก็สีชมพูอีกแหละ
เอาให้ลูกสาว
อยู่ห้องกับสีชมพูใหญ่เลย
เอาตัวอะไรน่ะ นี่บอก
อืม ยูนิคอร์นบ่
เอาตัวที่ว่าลูกบ่ยาก
ตัวไหนเลือกเลย
เอาเป็ดบอก
เอาเป็ดก็เอา
เอาเป็ด
ห่านได้แล้วนะ
บางคนก็เอิ้นเป็ดบางคนก็เอิ้นฮาน
หงส์
อันนี้อันนี้ก็หงนะเอาตัวนี้แหละน้องน่ารัก
เออเอาตัวนี้แหละตาหักละ
ป่ากลับบ้าน
ได้ ได้หงส์
ก็ยอมแพ้ก็ได้
หงส์ได้หงส์ โอ้ได้เหรอยางหนีผมเลยครับคุณนะ
ได้แล้วมาปากเลย
ได้เหรอบ่ปากเลยว่าสัตว์ เล่นอีกบ่ นี่ของเล่นหลายได้เล่นอีกบ่
บอกพอแล้ว
<laughs> พอแล้ว ได้แล้วก็กลับบ้านว่าสัตว์
ประมาณยี่สิบบาทไม่ได้คือกลับอันยังขออีกยี่สิบบาท ว่าตัวบางใหญ่เลย
อืมแต่ละกันคือยังตัวหอยยาวๆอยู่นั่นล่ะ
หมดเงิน ฮะหมดเงินสี่สิบบาทในตัวหนึ่งคุ้มปะ สี่สิบบาทคุ้มปะ
พอดีคุ้มมาละ
มันบ่ได้เดินสี่สิบบาทไปสร้างในเน็ตก็บ่ได้
ผมป่าบ่แม่นเหรอเด้อครับทุกมื้อนี้
อุ้ย
<laughs> ของกินก็หลาย
บ้าคุณ บ่ได้บ่ยอมอ่ะคุณแม่
ก็ได้ เบิ่งครับได้ตุ๊กตาแล้วย่างฮอดแต่บ่เดียวของร้านข้างร้าน
น้ำมะพร้าวบ่สนเลย
น้ำก็บ่กินล่ะ ซื้อน้ำมาน้ำก็บ่กินเพราะได้ตุ๊กตา
รองเท้า
รองเท้าบ่
เอาเอาแบบไหน
เอ๊ะแค่น้อยอ้าปากสวอยอยู่นี่
ของลูกนะ
อือฮึ
ของผู้หญิงไหมแต่ฮักบ่อยากเป็นของผู้ชายเลย เสื้อนี่บอกสามตัวร้อย
บ่
ฮะ จะไปดู ตอนไหน
กางเกงวะ
ฮะเอากางเกงยัง
กางเกง จ้า
มันมันนุ่งแล้วมันทับลาทอง
อืม เบิดแล้วเบิดตลาดย่างแล้ว ซื้อไก่ ไก่ไปให้ยายบ่
ไก่ยังไงนก
นี่เด้อ
ไก่บ่
ไก่สะดิ่ง
ไก่สะดิ่ง นกสะดิ่ง
บ่
<laughs>
เบิดแล้วครับ
ซาลาเปา
ตลาดก็สิเบิดส่ำนี้แหละครับแต่ว่างานก็สิมีอีกอยู่ประมาณ สี่มื้อเนาะเพิ่นว่า
อืม เออน่ะ
ไส้กรอก
นี่
นี่เด้บั้งไฟเอาไปเล่นบ่
อืมยา
ไปจูดแมลง
สิบบาทอันละสิบบาท
เอ๊ะ
แว่นตา แว่นตา
เห็นแว่นตาก็แวะแว่นตา
เห็นแว่นตาก็สิแวะแว่นตา พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้แล้ว
พอใจแล้ว
แม่พามาเบิ่งแนวกินมาแสดงได้แนวกิน
อืมน่ากินได้
แนวกินได้หมูกับมักแตงได้ป๊อปคอร์นเพิ่น แล้วสุดท้ายได้เป็ด
อืม
เลือกอยู่จะเอาตัวใดเนอกตอนนั้นคิดว่าจะเอาอันไดโนเสาร์ก็มีแล้ว
จ้า
จะเอาหมีก็มีแล้ว
จ้า
เลยเอาเป็นหงส์ หงส์หรือห่านนี่แหละ
แล้วก็เป็นหงส์หงส์นี่ล่ะหงส์ขาว
หงส์ขาว
ย่างระวังรถนำ
เอาไว้อ่าเอาไว้ยอดเบบีน้อยเนาะ
จ้า
เป็ดต๊อกต๊อกต๊อก
<laughs>
<laughs> บ่ได้ก็บ่ยอมละ
ครับมื้อนี้ก็พาน้องหงมาย่างตลาดแลง
<laughs>
บ่แน่คันมื้ออื่นยังหยุดอยู่ก็สิได้พาน้องหงมาย่างอีกรอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ มาอีกบ่
อืมครับซื้อของย่างตลาดแล้วแล้วแล้วเนาะ ก็สิพากันกลับครับผมบัดนี้
มา จ้ะ มาซื้อแนวให้กิน
อืม
นี่ ตัวอย่างน่ะ
เอาไปลาบบ่นี่
เอาไปลาว
บ่ได้เด้พี่ได้หมูกับผักพี่ได้ซื้อย่างเฮ็ดกินบ่แม่นเอานั่นไปเฮ็ดกินนะ
<laughs> ได้หมูกับมะแตงไปผัดเนาะ
จ้ะ
อ่ะแล้วก็หมูเอาไว้อันไอ้ที่มันติดใจหมูทอดกระเทียมอีก เอากระเทียมไปนำนี่เอากระเทียมไปนำว่าสั่นกระเทียมอยู่เหือนั้นมันเนื้อน้อยกะสิใส่ผัดกระเบิด
อืม เยี่ยมไปนำ จ้ะ
ก็เลยเอากระเทียมไปอีก
ครับเดี๋ยวก็สิพากันกลับบ้านไปกินข้าวแลงแล้วครับ
จ้ะ
เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม
ไว้พอกันคลิปหน้าเลยจ้าจะกลับไปกินแรงแล้ว
จ้ะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบขอจบเพียงนี้แล้วจ้า
จ้าบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย มือ สวัสดีจ้า โอ้ได้
คนสะอ่อน
ได้เป็ดแล้วบ่บ่ยอมจับหยังเลยกระเป๋าเงินกระทิมเลย อ่า